สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่องเดชาอีสานพาเลาะ มื้อนี้พ่อใหญ่เดก็จะพาพี่พาน้องออกเลาะหาเก็บเห็ดครับ มื้อนี้ออกมาทางบ้านโคกบ้านนาภู อำเภอยางสีสุราชครับ จังหวัดมหาสารคามของเฮานี่แหละครับพี่น้อง ติดตามพ่อใหญ่เดมาครับ ก่อนออกเดินทางเฮาก็ซื้อเสบียงอาหารซะก่อน ไปตุนเพื่อหิวกลางทางครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ฮอดโคกแล้ววันนี้ โอ้ย สิว่าจะฮอดแจ้งพอดี ฮอดโคกแล้ว ฮอดโคกแล้ว เตรียมตัวแล้วครับพี่น้อง ลงรถแล้ว อ๋อ พี่น้อง ก่อนจะเข้าไปหาเก็บเห็ด เฮาก็มากินข้าวซะก่อน ฮองท้องแต่เช้า หาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางมันก่อน มันจังหมานครับพี่น้อง ก็ไปขอโชคขอลาภจากเจ้าที่เจ้าทางมันครับพุ่น ต้องหาข้าวหาปลาให้เพิ่นกิน พู้น ลาวบ่ให้ไปนำ ลาวอยากอายคำเว้า นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านเฮา ก่อนหาอยู่หากินก็ต้องหาให้เจ้าที่เจ้าทางมันกินนำ คนก็กิน กองทัพเดินด้วยท้องครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง พ่อใหญ่เดก็คาแต่ถ่ายก็เลยสิบ่ได้กินข้าวนำหมู่
ไปหาอีฝนน่ะมันบ่อยากเอาไว้
เบิ่งเบิ่ง มากินข้าวป่าตอนเช้าๆก่อนพี่น้อง ก่อนออกเก็บเห็ด โอ้ พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดไข่ ไข่เห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงก โอ้ ใหญ่ๆ น้องพี่น้อง ของแท้ ของแท้ พุ่น พุ่น โอ้ย เหี้ย สองไข่ สามไข่ โอ้ หลายแท้ หลายแท้ เหี้ย หลาย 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 เหี้ย สองไข่ สามไข่ นี่มันไข่หยังดอก ก็ว่ามันไข่เห็ดระโงกเอาโลด จัก แต่ว่าไข่หยังขลอจะแหละ เออ พี่น้อง โอ้ย คันบ่เคลียร์จังซี่ก็บ่ได้ดอก พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ด มาแต่ทางใดพ่อใหญ่ มาแต่บรบือคือกันต้นนี่แหม บรบือพ้อกันต้นนี่แหม บ้านใดล่ะบรบือ
อยู่บ้านโสกฟอง
โอ้ บ้านโสกฟองหนองบอนน่ะ
จ้า
โอ้ พวกนี้มาจากฮ่องไผ่
ฮ่องไผ่
ฮ่องไผ่ใกล้ๆ กันเนี่ยละ โอ้ย บลบือมาพ้อกัน คันบ่เคลียร์ก็บ่พ้อดอก บ่เห็น
เนี่ยดอกนึง
นั่นน่ะ โอ้ นั่นน่ะ เห็นบ่ บอกว่าเคลียร์แล้วก็ได้อีหลี เบิ่งพุ่นน่ะ เมื่อผมเหยียบมาหั่นติ
แล้ว นั่นแล้ว
โอ้ คันเคลียร์ก็ได้จังซี่ล่ะ คันบ่เคลียร์ก็บ่ได้ คันบ่เคลียร์ก็บ่ได้เด้
โอ้ย เคลียร์เห็ดไคบัดนี้แม่ แล้วก็บ่เคยเคลียร์เด้เห็ดไคนี่
เพิ่นไต่เอาหมดแล้วเนาะ เจ้าสิเฮ็ดไหน
แม่น
เห็ดตุ่มหมูเห็ดถ่านมันจังซั่นเนาะ
แม่น
อันนี้เคลียร์เห็ดไคน้อยวันนี้ เพิ่นไต่เอาหมดแล้ว พี่น้อง พ้ออีกแล้วเห็ดไคน้อย คลิปนี้พอดีหมานแต่เห็ดไคน้อยครับ เบิ่ง ดอกน้อยน้อย ดอกใหญ่เพิ่นไต่เอาไปหมดแล้ว เหลือแต่ดอกน้อยๆ กีๆ นี่แหละครับ กีน้อยๆ ได้แต่ดอกน้อยๆ ครับ คลิปนี้บ่ค่อยหมานปานใด ได้หลายแต่ว่าหั่นดอกน้อย เอิ้ง กีน้อยๆ ใกล้เต็มตาแล้ว นี่แอด ได้หมานบ่มื้อเนี่ย เดี๋ยวฟ้าไปแม่เนาะ เบิ่งอ่ะ หมานอยู่ตัวนี้แม่ คันบ่เคลียร์บ่ได้ติ
บ่
บ่ต้องเคลียร์จังซี่ตัวนี้แม่ ให้พี่น้อง
กระเป๋านะ กระเป๋าไม่รู้
กระเป๋านะ โอ้ย ไปให้ลูกสาวอยู่เฮียนแต่ละอย่าง กระเป๋าไผมาถิ่มจังซี่วะ นี่เป็นไก่พี่น้องมาเคลียร์ เบิ่ง คันบ่เคลียร์ก็บ่ได้ นี่แอด <laughs> เอานั่นนะ เห็ดไคน้อยนะ นี่ครับพี่น้อง มันน้อยๆ ใส่ลุงมาโชว์ดู ทั้งน้อยน้อยพี่น้องมาเนี่ย เบิ่ง สุดยอด คันบ่เคลียร์บ่ได้ครับ รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว พอดีเดียวบ่ได้หลายดอก อัน เพิ่นก็ว่าอัน ให้ถ่ายคลิปให้ เพิ่นอยากออกกล้องออกรายการ เบิ่งน้อยคักอยู่ดอก คันบ่เคลียร์ก็บ่พ้อพี่น้อง อันนี้ล่ะของพญาเด อยู่ในตานี่ล่ะ ก็ได้หลายอยู่ คันแม่นดอกใหญ่นี่ก็ได้ล้นกระตาพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อเนี้ย แต่ว่าคันสิเอาใส่ถ้วยก็สิได้ถ้วยหนึ่ง ส่ำเม็ดกระดุมนี่เนาะ เออ มาแต่ตี 5 พี่น้อง มาแต่ตี 5 โคกลิงได้บักหลายเพิ่นว่า มัน อันนี้ของพญาเด นี่ นี่ อันนี้มาโคกนาผู้ครับ นี่ อันนี้ของแม่แอตลาดแตก นี่ อันนี้ของไผน้อนี่ ตานี่ของไผ ของแม่เอ แม่เอก็ได้หลาย อันนี้ของแม่ลุง แม่ดอน ก็ได้หลาย แม่ลุง แม่ดอน พออยู่ว่ากินพี่น้อง บัดนี้สิไปต่อโคก โคกหยังก่อ ตาลอก โคกตาลอก ตาแรกกระทั่งในบูบัดนี้ เดี๋ยวโชเฟอร์มันสิพาไป ทีมงานกำลัง กินอาหารก่อน เมื่อยมาแต่เช้า มาเช้า นี่ นี่ไงเจ้ามาแต่บ้านไหนไงนี่
นาโพพุ่นน่ะ
นาโพ ป๊า ขายหมดแล้วติเห็ดอ่ะ
ขายหมดแล้ว
ป๊า สุดยอดนี่ ขาย
พวกเราซื้อมาอยู่ในกระบอกหมดเลย ถามขายอยู่
สิมาขายต่อ 450 อยู่บัดนี้
สิขาย กำไร 160 บาท ซื้อมา 130
ซื้อมา 130 สิขาย 250 กำไรคักๆ คนนี้แม่ มาซื้อผมเนี่ยตั้งตาละ 50 บาท ซื้อไปขายต่อเลย ตัวขายตาละ 50 บาท
มันงาม
เอาพี่น้อง หนทางมันก็มี เบิ่ง เบิ่งอุปกรณ์หลายครับวะ เออ เดี๋ยว เบิ่ง เบิ่ง หุ่น หุ่น หุ่น
เบิ่งหลงเสียงกันอยู่
แน่ เบิ่งหุ่น เออ หุ่น อุปกรณ์หาอยู่หากิน บัดนี้ก็ไปโคกตะลอกัน มื้อนี้ไปหลายโคก โอ้ พี่น้องเห็ดไข่ใหญ่พุ่นน่ะ เออ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่คักพุ่นน่ะ เห็ดไข่เหลืองใหญ่พี่น้อง หมาน หมาน หมาน
แล้วเนี่ย ปีบักใหญ่เลย
เอาพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้ ดอกงามๆ ครับ ดอกกำลังงามๆ จุ่มๆ เห็ดไข่เหลือง เห็ดไข่เหลืองพุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ได้แล้ว อ๋อ พี่น้อง เจออีกแล้ว เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่เหลืองจุ่มใหญ่ๆ โอ้ สุดยอดครับ พี่น้องก็ทำมาหากิน เก็บเห็ดเบิดมื้อเว็นพี่น้อง นี่ก็ผลงานของมื้อนี้ล่ะ
ใช่ ของเมียกบเนี่ยจุ่มบักใหญ่
เบิ่ง เหี่ยห้อยเหี่ยยาง
ฝนได้หลายเด้
เหลืองหมดแล้วครับ คนก็เหลือง เห็ดก็เหลือง
แล้วเห็ดก็สุก
เบิ่งแต่ละตาก็พอได้อยู่ได้กินครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ตานี่ก็หลาย เห็ดรวมครับ เห็ดรวม เห็ดระโงก เห็ดกอ เห็ดไข่ เห็ดระโงก
บ่หมานดอก บ่ได้กิน
อันตานี่ก็เห็ดไข่หลาย อันนั้นก็เห็ดหลาย เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เหลืองหน้าแหล่หน้ามุม เบิ่งครับพี่น้อง
ผู้ใดเสียมไผเอาเด้อเนี่ย
อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พญาเดนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พญาเดงัวงาม
พญาเดได้แตะใบตอง
ครับ บ่ค่อยได้หยังหลายดอก ก็พอได้อยู่ได้กิน มาไกลครับ ไหนล่ะ เออ หัวหน้ามาเบิ่งหัวหน้าก่อน มาเด้อ หัวหน้า หัวหน้า นี่แอดตลาดแตกเฮาหมานบ่เนาะ วันนี้มาเบิ่งก่อน หันมาก่อน เราอยากอายกล้องมานะพี่น้อง เอ้ย เห็ดอิหยังแดงๆ นี่ เห็ดมันปูปะนะพี่น้อง มีแอดลาวได้หลาย
ลาวเกษียณแล้ว ลาวก็หมานอยู่ แม่ใหญ่นั่นผู้น้อยก็ฮู้แต่ว่าเกษียณแล้ว
โอ้ ก็พอได้แกงทุกคนพี่น้องหมดเนี่ย
เห็ดมันปู
โอ้
โอ้ ข่อยวินข่อยยังยอมไปบ่ข่อย
จ้ะ
เขานับทุกข่อยเลย
ไป
คลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะพี่น้อง ก็มาหาอยู่หากินได้ อยู่ได้กินทุกคนนั่นล่ะ สวัสดีครับ
ไป
เฮ็ดเพิ่งอัน